สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ยังคงเป็นหน่วยแรกเรื่องของตารางธาตุและสมบัติของธาตุนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราศึกษาตารางธาตุในปัจจุบันกันมาแล้วเนี่ย เราก็จะไปศึกษาต่อกันค่ะว่ากลุ่มธาตุในตารางธาตุเนี่ยถูกแบ่งเป็นกี่กลุ่มอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตามหัวข้อนี้นักเรียนก็จะเห็นแล้วนะคะว่าครูแบ่งเป็นโลหะกึ่งโลหะ และก็อโลหะ ไปดูค่ะว่าเขามีวิธีในการแบ่งอย่างไรค่ะ นี่คือตารางธาตุนะคะ เวลาที่นักเรียนได้ตารางธาตุมาแล้วเนี่ยครูเน้นย้ำก่อนเลยนะคะ ว่าลักษณะของตารางธาตุเนี่ยนักเรียนรู้จักหมู่รู้จักธาตุนะคะ เราเริ่มจากตรงนี้เลยนักเรียนขีดเส้นที่มันจะเป็นตัวแบ่งเขตเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นขีดลงมาลักษณะแบบนี้ค่ะ ที่เราจะเรียกเขาว่าเส้นขั้นบันไดนะ พอนักเรียนได้เส้นขั้นบันไดแบบนี้นะคะ เราจะใช้เส้นขั้นบันไดนี่แหละค่ะเป็นตัวแบ่งธาตุนะ เป็นตัวแบ่งธาตุเป็นกลุ่มต่างๆนะคะ โดยเส้นขั้นบันไดนะคะ ไปทางขวามือทั้งหมดเลยคือด้านบนทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นธาตุที่มีสมบัติเป็นอโลหะ ส่วนใต้เส้นขั้นบันไดมาแล้วไปทางซ้ายทั้งหมดเลยนะคะ ตรงที่ครูลากไปเนี่ยนะคะ ด้านใต้เส้นขั้นบันไดเนาะไปทางซ้ายทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีสมบัติเป็นโลหะและตัวที่อยู่ชิดบันไดยกเว้นอลูมิเนียมนะ เน้นว่าชิดบันไดนะคำว่าชิดคือทั้งบนและล่างนะคะ ยกเว้นอลูมิเนียมนะคะธาตุนี้ก็จะเป็นพวกกึ่งโลหะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ตัวกลุ่มของธาตุในตารางธาตุเนี่ยตัวกลุ่มแรกเลยก็คือโลหะนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าโลหะเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายของเส้นขั้นบันไดนะคะ คุณสมบัติของโลหะก็คือจะนำไฟฟ้าได้นำความร้อนได้ เป็นมันวาวนะ สามารถสะท้อนแสงได้ดี จุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยจะสูง มีความเหนียวก็คือทุบไม่แตกนะคะ สามารถที่จะตีแผ่เป็นแผ่นก็ได้ ดึงให้เป็นเส้นยาวๆเหมือนเส้นลวดก็ได้นะคะ เวลาเคาะมักจะมีเสียงดังกังวานเหมือนเสียงระฆังที่ทำจากเหล็กอะไรแบบนี้นะคะ โลหะส่วนมากเป็นของแข็งนะคะ ยกเว้นปรอทนะ ปรอทเป็นโลหะเพียงชนิดเดียวที่เป็นของเหลวค่ะ ส่วนธาตุที่เป็นอโลหะนั้นนะคะ ก็คือธาตุที่อยู่ทางขวาของเส้นขั้นบันไดตามที่ครูได้เกริ่นนำไปแล้วนะคะ อโลหะเนี่ยก็จะมีสมบัติที่ตรงข้ามกับโลหะเลยค่ะ นั่นหมายความว่าสถานะของเขาเนี่ยก็จะมีถึง3สถานะด้วยกัน คือของแข็งของเหลวและก็แก๊สนะคะ ถ้าเป็นของแข็งจะมีความเปราะคือไม่มีความเหนียวคือทุบแตกเลยนะ ทุบแตกละเอียดเลย ไม่สะท้อนแสงไม่มันวาว เพราะก็จะไม่มีเสียงดังกังวาน จุดเดือดจุดหลอมเหลวจะต่ำค่ะ ไม่นำไฟฟ้าไม่นำความร้อนนะคะ มีอโลหะเพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ที่นำไฟฟ้าได้ก็คือแกรไฟต์นั่นเองค่ะ ส่วนธาตุกึ่งโลหะเนี่ยก็คือธาตุที่อยู่ชิดบันไดถูกไหม เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้เราลากเส้นขั้นบันไดแบบนี้จำได้ไหม ตรงส่วนสีชมพูนี่แหละค่ะคือธาตุกึ่งโลหะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ 8 ธาตุนี้จะเป็นธาตุที่มีสมบัติเป็นกึ่งโลหะ แล้วกึ่งโลหะมีสมบัติอย่างไรล่ะ กึ่งโลหะก็จะมีสมบัติก้ำกึ่งค่ะ ระหว่างโลหะกับอโลหะนะคะ บางส่วนเหมือนโลหะ บางส่วนเหมือนอโลหะนั่นเอง ตัวธาตุกึ่งโลหะนั้นนะคะ ก็คือธาตุที่มีสมบัติบางประการนะคะ คล้ายโลหะด้วย คล้ายอโลหะด้วยนะคะ ก็8ธาตุที่บอกไปแล้วเนาะ ได้แก่ B โบรอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม As อาร์เซนิกหรือสารหนูนะคะ Sb แอนติโมนีพลวง Te เทลูเรียม Po โพโลเนียม และ At แอสทาทีนนะคะ มาดูตัวโบรอนค่ะ คุณสมบัติของโบรอนเป็นอย่างไร โบรอนเนี่ยจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงคล้ายๆกับโลหะเลยนะคะ คืออยู่หมู่3ใช่ไหมโบรอนนะคะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวเขาก็จะสูง แต่เขาเป็นของแข็งที่เปราะค่ะและไม่นำไฟฟ้า อันนี้ก็จะเหมือนกับอโลหะแล้วนะคะ โครงร่างผลึกเขาเป็นแบบตาข่ายค่ะ ก็เลยทำให้เขามีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่สูงมาก นี่คือลักษณะของโบรอนนะคะ ธาตุต่อไปนะคะก็คือซิลิคอนค่ะ ซิลิคอนเนี่ยจะเป็นผลึกสีเทาเงินนะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็สูงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเปราะนะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงจะไม่ไปเหมือนกับโลหะ ความเปราะเนี่ยจะเหมือนกับอโลหะ เราจะใช้ซิลิคอนเนี่ยเป็นสารกึ่งตัวนำนะคะ จะใช้ในโซลาร์เซลล์ค่ะนะคะ เป็นตัวที่ใช้ในการนำไฟฟ้าเนาะ อะตอมของซิลิคอนเนี่ยก็จะยึดกันในรูปของโครงผลึกร่างตาข่ายเหมือนกันนะ สังเกตว่าถ้าเป็นรูปผลึกแบบนี้เนี่ยจุดเดือดจุดหลอมเหลวเขาจะสูงค่ะนะ ก็จะใช้ทำแผงวงจรไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะคะ มักจะอยู่ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะนะคะ พวกวิทยุโทรทัศน์หรือคอมพิวเตอร์นะ ประมาณนี้ ส่วนตัวเจอร์มาเนียมและอาร์เซนิกนะคะ มาดูทีละตัวเลยนะคะ เจอร์มาเนียมและอาร์เซนิกจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็ค่อนข้างสูงนะคะ ตัวนี้แข็งและเปราะค่ะ เป็นสารกึ่งตัวนำเหมือนกันในเจอร์มาเนียมค่ะอยู่หมู่ 4 เนาะ เป็นส่วนประกอบของอิเล็กทรอนิกส์นะ ส่วนอาร์เซนิกสารหนูเนี่ยจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็ค่อนข้างสูงนำไฟฟ้าได้ค่ะแต่เปราะ เห็นไหมคะ มีสมบัติก้ำกึ่งกันเลยระหว่างโลหะกับอโลหะ ถ้าโลหะนำไฟฟ้าได้แต่มันจะแข็งและเหนียวนะคะ ถ้าอโลหะนำไฟฟ้าได้เนี่ยมันก็จะเปราะนะตัวนี้ตัวกึ่งนะคะ ตัวกึ่งโลหะสรุปได้เลยว่ามันคือธาตุที่อยู่บริเวณเส้นขั้นบันไดนะคะ มี8ธาตุด้วยกัน สมบัติก็จะก้ำกึ่งกันระหว่างโลหะกับอโลหะนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูสมบัติของธาตุทั้ง3 กลุ่มเลยนะทั้ง3กลุ่มเลยมาดูที่กลุ่มโลหะก่อนนะคะในกลุ่มโลหะเนี่ยจะเป็นของแข็งทั้งหมดเลยนะคะยกเว้นปรอทจำไว้นะปรอทเป็นโลหะเพียงชนิดเดียวนะคะที่เป็นของเหลวนะส่วนอโลหะเนี่ยจะมีได้ทั้ง3สถานะเลยนะคะของแข็งก็ได้ของเหลวก็ได้แก๊สก็ได้นะคะมันจะมีของเหลวชนิดเดียวเองในอโลหะนะก็คือโบรมีน Br โบรมีนนะคะตัวนี้อยู่ในหมู่ที่7ค่ะส่วนกึ่งโลหะจะเป็นของแข็งทั้งหมดเป็นของแข็งทั้งหมดและจุดเดือดจุดหลอมเหลวจะค่อนข้างสูงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตรงเรื่องของจุดเดือดจุดหลอมเหลวนะคะ ทีนี้ต่อไปไปดูเรื่องของการนำไฟฟ้านะคะ การนำไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นโลหะก็จะนำได้ดีนะคะส่วนอโลหะไม่นำนะคะยกเว้นอีกแล้วตัวยกเว้นนักเรียนจะต้องจำได้นะอโลหะมีเพียงตัวเดียวที่นำไฟฟ้าได้ก็คือ C คาร์บอนนะคะที่อยู่ในรูปของแกรไฟต์นั่นเองนะคะก็จะนำไฟฟ้าได้ส่วนกึ่งโลหะเนี่ยก็จะนำได้ดีแต่ต้องใช้อุณหภูมิที่สูงค่ะถึงจะนำไฟฟ้าได้ดีนะคะส่วนการนำความร้อนเนี่ยโลหะนำความร้อนได้ดีนะคะ ส่วนอโลหะเนี่ยไม่นำนะไม่นำความร้อนหรือถ้านำก็นำได้เล็กน้อยมากๆเลยนะคะส่วนกึ่งโลหะมีทั้งพวกที่นำได้แล้วก็นำไม่ได้ผสมกันอยู่นะคะ ส่วนผิวลักษณะผิวเนี่ยถ้าเป็นโลหะผิวจะมันวาวก็คือสามารถสะท้อนแสงได้วิบวับวิบวับเลยนะคะส่วนอโลหะจะผิวด้านหมายความว่าแสงตกกระทบก็จะไม่สะท้อนวิบวับนะส่วนกึ่งโลหะก็มีผสมเลยค่ะผิวมันวาวก็มีผิวด้านก็มีนะ ลักษณะผิวผ่านไปแล้วนะคะความเหนียวล่ะถ้าโลหะจะเหนียวนะคะหมายความว่าเราตีแล้วมันไม่แตกจากกันนะคะถ้าตีให้มันเป็นแผ่นมันก็เป็นแผ่นเหมือนเราตีเหล็กอะตีเหล็กให้เป็นมีดให้เป็นดาบเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้มันเป็นแผ่นได้หรือถ้าไม่ให้มันเป็นแผ่นจะรีดให้มันเป็นเส้นยาวๆก็ได้เหมือนทองแดงอย่างเงี้ยนะรีดเป็นเส้นทำเป็นสายไฟเงี้ยก็ได้นะคะนี่คือความเหนียวของเขานะคะส่วนอโลหะเนี่ยแข็งแต่เปราะนะคะกึ่งโลหะก็เช่นเดียวกันแข็งแต่เปราะ แข็งแต่เปราะทีนี้ไปดูความหนาแน่นนะคะความหนาแน่นเนี่ยถ้าเป็นโลหะก็มีทั้งความหนาแน่นสูงและต่ำนะคะแต่ถ้าเป็นอโลหะนี่ต่ำแน่นอนนะกึ่งโลหะนี่เป็นของแข็งที่มีความหนาแน่นมากนะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงค่ะของโลหะแต่ถ้าเป็นอโลหะเนี่ยส่วนใหญ่จะต่ำยกเว้นคาร์บอนที่มันนำไฟฟ้าได้แล้วมันก็เป็นโครงผลึกร่างตะข่ายเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าถ้าสารใดก็ตามที่เป็นโครงผลึกร่างตะข่ายเนี่ยมันจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่สูงนะคะเพราะฉะนั้นกึ่งโลหะมันก็จะมีร่างตะข่ายอยู่ด้วยใช่ไหมดังนั้นจุดเดือดจุดหลอมเหลวจึงค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ3กลุ่มธาตุในตารางธาตุนะคะก็คือโลหะอโลหะแล้วก็กึ่งโลหะนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ด้วยความตั้งใจนะคะแล้วก็มีความเข้าใจเป็นอันดีในสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ